แม่นมาก คำทำนายเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ อาจารย์หลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกัน ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบหลายปี สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายจากตำราโหราศาสตร์ จากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักเอาไว้แม่นจนต้องตกใจ และได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภนี้ ดวงมหาโภคทรัพย์ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐีจะถูกเปิด เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหากลายเป็นมหาเศรษฐีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักเอาไว้ ว่าดวงชะตาคนที่เกิดในราศีพฤษภ ท่านจะเป็นคนร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีเงินไหลนองทองไหลมาแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะบุญเก่าจะช่วยหนุนนำชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ และท่านนั้นเป็นคนที่มีเทวดาคอยชี้แนะแนวทาง จะทำอะไรจะไปไหนมาไหน เทวดาก็คอยปกปักคุ้มครองชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ คนที่เกิดในราศีพฤษภ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นดวงชะตาชีวิตที่ฟ้าได้ลิขิตเอาไว้ ให้มาพบเจอกับคลิปวิดีโอนี้ และท่านได้ฟังคำทำนายดวงชะตาประจำวันเกิด และชีวิตของท่านจะพบเจอแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลนองเทมา และขอแนะนำให้คนที่เกิดในราศีพฤษภน้อมรับคำทำนายนี้ เพื่อเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ เพื่อเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ แล้วกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง เพื่อให้คำทำนายนี้เป็นจริง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยหนุนนำชีวิตของท่านให้เจริญรุ่งเรือง ท่านจะเป็นคนที่โชคดีมากกว่าคนอื่นสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ ตกมาปีนี้ชีวิตของท่านจะไม่ลำบาก จะไม่มีคำว่าอุปสรรคมาขวางทางได้โดยเด็ดขาด โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับ ดวงของท่านนั้นจะพุ่งแรงแบบพลิกชีวิตจนน่าเหลือเชื่อ บางครั้งบางคราวโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะพุ่งเข้าหาตัวของท่านแบบไม่ทันตั้งตัว ชีวิตนับจากนี้เป็นต้นไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีแต่คำว่าโชคดีเข้ามาในชีวิต แบบดึงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ดวงชะตาฟ้าลิขิตได้ขีดเขียนเอาไว้แล้ว นี่คือคำทำนายในตำราโหราศาสตร์จากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักเอาไว้ และได้พูดตรงกันและเป็นเสียงเดียวกันจนขนหัวลุก คนที่เกิดในราศีพฤษภนั้น ท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการลงมาเกิด มีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองชีวิตของท่าน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตาเรามองไม่เห็นนั้น จะนำพาชีวิตของท่านประสบความสำเร็จ ทำงานหรือกิจการงานอันใดอยู่นั้น ก็จะสำเร็จลุล่วงไปซะทุกอย่าง ชีวิตด้านโชคลาภ เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างแน่นอน และตัวของท่านนั้นก็จะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีในช่วงกลางปีนี้ คนที่เกิดในราศีพฤษภ ท่านเป็นคนที่มีความโชคดีกว่าคนทั่วไปเลยก็ว่าได้ เป็นคนที่มีดวงชะตาคอยมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติหรือดำรงตนในการใช้ชีวิตประจำวัน และแถมท่านนั้นยังมี sixth sense เมื่อมีภัยอันตรายเข้ามาคุกคาม ท่านก็จะสามารถเอาตัวรอดจากภัยอันตรายนั้นได้อย่างง่ายดาย ท่านมีดวงที่แข็งและตายยาก คนที่คิดจะมาปองร้ายกับชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภนั้น เขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ถือเป็นความโชคดีของคนที่เกิดในราศีนี้ ที่ท่านนั้นได้มาพบมาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอ ได้เข้ามาฟังคำล่ำลือจากตำราโหราศาสตร์ อาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักเอาไว้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน คำทำนายของอาจารย์ชื่อดัง ทำนายไม่ต่างกันเลย ว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภ ท่านเป็นคนที่มีดวงดีดวงโชคลาภดวงมหาโภคทรัพย์นั้นก็จะถูกเปิด คุณจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีป้ายแดงในไม่ช้านี้ จากที่ชีวิตของท่านนั้นเคยลำบากตากตำมาก่อน ชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอน หยิบจับอะไรก็มีแต่ความโชคร้าย ชีวิตของท่านจะกลับกลายเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่แน่ โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว อย่างเช่น คนอาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบสิบใบ และท่านนั้นเตรียมตัวบอกลาความโชคร้ายของตัวของท่านได้เลย ในช่วงต้นปีนี้เป็นต้นไป เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนนำชีวิตของท่าน ก็จะชี้แนะนำแนวทางการใช้ชีวิต ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่หรือการงานที่ทำอยู่นั้น ก็จะสมใจดังปรารถนาดีขึ้นทันตาเห็นเป็นเท่าตัวเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ท่านนั้นวาดฝันเอาไว้ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดง บ้านหลังโตมโหฬาร หรือธุรกิจบริษัทอันใหญ่โต ชีวิตของท่านใกล้จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นเปิด ปัญหาหนักๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่านที่ผ่านมา ก็จะได้ทุเลาเบาบางลงไปและหายไปในที่สุด ทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สมตามความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่มีอะไรมาขวางกั้น หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ และสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภนี้ ที่ท่านนั้นได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ขอบอกอีกรอบว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ขอให้ท่านนั้นน้อมรับคำทำนาย จากตำราโหราศาสตร์ ที่อาจารย์ชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักเอาไว้ เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่านนั้นประสบความสำเร็จ จากที่เคยประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ก็ขอให้ทุกอย่างดีกว่าเดิม จากที่รวยอยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านนั้นกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี จากที่ไม่มีกินไม่มีใช้ ชีวิตของท่านหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ความลำบากจะได้จางหายไปในที่สุด ความร่ำรวยเงินทองจะเข้ามาทดแทนที่ ทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่ลำบากเหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านนั้นน้อมรับคำทำนาย สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ